สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
เสมาเพชร
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ของเสมาเพชรด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เอ๊ะมันจบเร็วมาก พอจะบอกได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
พอดีผมได้ คาถาดีครับวันนี้จากหลวงพี่โจครับหลวงพี่โจมอบให้ผมครับเลย
อ่า
จริงเหรอ
ได้คาถาดีครับ <laughs> โจณัฐวุฒิครับ
โจไหนโจไหน อ๋อ
ใช่ครับ
คาถาดีเปิดเผยได้ไหม
ก็เปิดเผยไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดอะไรครับเขาบอกว่าท่องอยู่ในใจ
เอาต้อง
<laughs> ครับ
อ๋อ
ในใจ
ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนครับที่เป็นแรงเชียร์และแรงใจให้ผมคอยให้กำลังใจผมโดยตลอดมาผมต้องขอบคุณมากๆครับ ครับถ้าเกิดผมไม่มีแฟนชาวไทยอ่ะผมก็ไม่มีในวันนี้ครับเพราะว่าทุกคนบอกว่าอยากเห็นการรีแมตช์ กับเขาในครั้งนี้ผมก็ ขอรีแมตช์กับเขาในครั้งนี้ครับแล้วก็วันนี้ก็ประสบผลสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วครับ
คราวนี้พี่ขอถามถึงเกมการชกบนเวทีครับนับแรก
ครับผม
เกิดจากอะไรครับ
นับแรกเกิดจากอะไรก็อย่างแรกเลยผมก็รัดกุมให้มากขึ้นผมไม่พยายามที่จะไม่ถอยครับพยายามที่จะ ตั้งรับออกจังหวะสองครับและทีนี้พอดีผมรู้ว่าเขา แบบหลวมกาดตกปุ๊บผมก็แอบลักจิ้มหมัดเลยครับพอรู้แล้วว่าหมัดแรกอะที่ผมต่อยเข้าไปผมคิดว่าโดนแค่นิดเดียวเองแต่เขาทำไมมีอาการ
อืม
ครับพอหมัดที่สองผมก็ปล่อยเต็มที่แล้วครับหมัดแรกแค่เราปล่อยยังไม่เต็มแรงอ่ะ
อืม
ครับเขายังมีอาการได้เลยผมคิดว่าน่าจะทนหมัดไม่ได้ครับก็เลย เปิดฉากใช้หมัดเลยครับ
หมัดแรกนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์
60% ได้ครับเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะสองพอดีครับเรายังต่อยไม่ได้แรงมากครับ
ในหนที่แล้วเขามีจังหวะหลวมหรือช่องว่างแบบนี้ไหมครับ
จังหวะแล้วครั้งที่แล้วผมพูดได้ว่า ทุกอย่างของอาวุธเขาหนักมากครับเพราะอีกอย่างหนึ่งผมก็แบกน้ำหนักด้วยแล้วก็ต่อยเวทใหญ่ด้วย
อืม
ภาระกำลังเขาก็เยอะกว่าผมพอสมควรครับ
อืม
ใช่ครับ
เปรียบเทียบกับไฟนี้เราได้โดนเขาบ้างไหม
ไม่ได้โดนเลยครับเขาเตะขาผมทีเดียวเองครับ
เอา
ไม่เจ็บเลย
เหรอ ไม่
ใช่ครับ
ก็
ได้โดนอะไรจากเรา เราไม่ได้โดนอะไรจากเขาเลย
ไม่ได้โดนเลยครับ
โอ้ เหรอก็เลยไม่รู้เลยว่าหนักแรงแต่ประการใดเทียบกับไฟที่แล้วไม่ได้
ใช่ การเตะจากไฟที่แล้วเขาเตะแรงมากครับเตะขาผมแรงมากแต่ไฟนี้เขาเตะไม่แรงครับน่าจะเกิดอาการแบบลดน้ำหนักเยอะพอสมควรครับ
อืม อืมเรื่องน้ำหนักเป็นสำคัญใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมครั้งที่แล้วเราแบกไปเท่าไหร่
แบก แบก3 โลแล้วไปแบกอีกโลกว่าๆก็เป็น4 โล4โลกว่าครับที่ผมแบกเขา
อ๋อเขาทำไม่ได้ แต่ครั้งนี้น้ำหนัก
น้ำหนักเวทผมครับ160ไอ145 ปอนด์ครับ
อืม
65.8ครับน้ำหนักผม
นับแรกที่ได้มามันทำให้เรา มั่นใจไหม
ยังครับยัง
ยังอ่ะ
เหมือนครั้งที่แล้วนับแรกอ่ะผมจะไม่ดีใจครับถ้าเกิดผมไม่ปิดเกม ได้อ่ะผมได้นับก็ตามผมก็ไม่ดีใจครับแต่ผมพยายามที่จะปิดเกมให้ไวที่สุด ครับเพราะว่าผมหลายครั้งแล้วที่ผมเห็นนักมวยได้นับแล้วดีใจ แบบ ดีใจแล้วก็ทีนี้ไม่รู้ จะป้องกันตัวยังไงครับดีใจอย่างเดียวเพราะว่าได้นับแล้วครับเหมือนประมาทคู่ต่อสู้แต่ครั้งนี้ผม
เหมือนประมาท
พยายามที่ไม่ประมาทได้นับแล้ว พอดีหัวหน้าค่ายทุกคนในค่ายก็บอกว่าได้นับแล้วอย่าเพิ่งดีใจ รัดกุมให้มากเพราะว่าเขาตัวใหญ่ด้วยอาวุธเขาก็หนักด้วยผมก็นั่นครับ ยังไม่ดีใจครับถ้าเกิดยังไม่ปิดเกมได้ครับ
แล้วนับที่สองที่คุณเสิร์ฟเข้าไปเป็นไง
ก็ยังไม่ดีใจครับ
อย่างเงี้ย
ยังครับถ้าเกิดตราบใดที่กรรมการยังไม่ยุติการชกผมก็ยังไม่ดีใจครับ
คือกรรมการคอร์สยังไม่โบกนี่
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ยกแรกเองครับเหลืออีกตั้ง2ยกเขายังทำได้ครับ
นับสองนี่น้ำหนักหนักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ปล่อยก็เกือบ100ครับแล้ว 100% เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าโดนเต็มๆครับ
เกือบร้อย พอหมัด หมัดแรก60หมัดสองเกือบร้อยแล้วหมัด
ครับ
ครั้งสามอ่ะ
ผมผสมผสานนะครับมีศอกไปด้วยมีหมัดหลายอย่างคือแบบเขาก็ก้มแล้วผมก็เต็มที่แล้วทีเนี้ย ครับก็
คือออกทรงเหมือนยอมเลยเนาะ
ใช่เหมือนยอมนะครับผมก็เต็มร้อยนะครับใช่
แล้วจังหวะที่พอเรารู้เราชนะปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าจะ ดีใจมากๆช่วยบอกความรู้สึกในตอนนั้นครับมัน เรารู้สึกยังไง
ความรู้สึกตอนนั้นผมดีใจมากๆอย่างแรกที่ผมดีใจนี่คือผมพูดกับตัวเองว่าผมลบคำสบประมาทที่ทุกคนบอกผมว่า ถ้าเกิดกลับมาชกในครั้งเนี้ยหรือรีแมตช์อะยังไงก็แพ้เขาอยู่ดี ผมเก็บฝังใจไว้ผมเก็บไว้ในใจแต่ผมก็บอก หันไปมองกระจกพูดกับตัวเองว่ามึงต้องทำได้มึงต้องทำได้ แล้วผมก็ทำได้จริงๆครับผม เก็บอาการไว้อย่างมากครับเพราะว่าถ้าเกิดตราบใดที่ผมยังไม่ทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่ครับ
เอาจริงพี่ถามย้อนกลับไปครั้งที่แล้วก็คือจริงๆแล้วไอ้ครั้งที่แล้วที่เราแพ้เนี่ยมันก็มีจังหวะที่เหมือนจะฟาวอยู่สองหน
ใช่ครับ
มันจะฟาวมันทำเอาจริงเราแพ้ลงมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกดาวมากไหมเรารู้สึกสูญเสียความมั่นใจมากหรือเปล่า
มากพอสมควรผมลงมาบางทีผมยังผมถามกับหัวหน้าค่ายเอ้ยผมชกเสร็จแล้วเหรอเขาบอกชกเสร็จแล้วผมยังแบบ ยังเหมือนแบบ ยังหลับไปอยู่ในความฝันอยู่เงี้ยครับคือแบบเราโดนตอนนั้นเรามึนมากครับเหมือนมันจะเป็นจุดประสาทของเราครับครับและทีนี้ผมก็กลับไปพวกผมก็แบบ ไปตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนใหม่แล้วก็อ่านเกมคู่ต่อสู้ครับว่าเขาจะมาสไตล์ไหนมารูปแบบไหนผมก็เอาวิดีโออ่ะ เปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกเนี่ยว่าเราพลาดตรงไหนผมก็เอากลับมาแก้ไขครับ
คือเสมาเพชรพอจะบอกได้เลยว่าชัยชนะในครั้งนี้มันเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็การเตรียมพร้อมด้วยผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยครับมีส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจมีส่วนหนึ่งที่ติชมผมแต่ผมเอาคำที่ติชม มาเป็นแรงผลักดันให้ผมมาถึงทุกวันนี้ให้ได้
อันนี้ถามเจาะอีกหน่อยนึงครับว่าแรง จุดที่เราโดนติชมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์มีคุณค่ากับเรามาก ตรงประเด็นไหนจุดไหนครับ
คำเดียวเลยครับ เขาบอก ชกกับคนนี้อีกยังไงก็แพ้ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็แพ้สู้เขาไม่ได้หรอก
เฮ้ยนี่มันติชมเหรอ
นั่นแหละครับ เหมือนจะด่าด้วยแต่ผมไปอ่านเจออยู่คอมเมนต์หนึ่งครับผมก็เลยเก็บมาเป็นแรงผลักดันให้ผมครับใช่ครับ
โอเค
อ่า
ครับคำชมก็มีเยอะเยอะพอสมควรครับเขาก็บอกให้กำลังใจในทางให้กำลังใจว่าตั้งใจนะสู้ใหม่นะ
แปะ แปะ อืม
ทุกคนชาวไทยเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอคอยเชียร์อยู่เสมอใช่ครับ
เนี่ย
แต่ก็เชื่อว่ามีแฟนๆมวยไม่น้อยเชื่อมั่นในตัวของเสมาเพชร
ใช่ครับวันนี้สายฟ้าผ่ากลับมาทำงานนะครับ
และทำ
อ่าได้จริง
ใช่ครับ
เสมาเพชรครับ รู้ไหมครับว่าก่อนหน้าเนี้ยที่เขาชนะเรามาไฟต์ที่แล้ว รู้ไหมว่าเขาพูดอะไรกับเราบ้าง
ไม่รู้เลยครับเพราะบางผมก็ พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องบางทีผมก็ไม่สนใจ
เขาบอกว่าเขาซ้อมมาแค่อาทิตย์เดียว เขาสามารถชนะเราได้
ครับ
เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างเวลาเขาพูด
ถ้าเกิดเขาบอกเขาซ้อมมานิดเดียวถ้าเกิดครั้งที่แล้วผมไม่พลาดไปโดนเข่าเขาอะ ผมคิดว่าผมยังไงผมก็ชนะครับใช่
ๆโดนซ้ำ
การเตรียมความพร้อมคือสิ่งที่ดีที่สุดครับผมพูดได้ตรงๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเก่งสักแค่ไหนถ้าเกิดคุณไม่ซ้อมยังไงคุณก็ จบอยู่ดีครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่เก่งแต่คุณฝึกฝนมานะ แสวงหา ยังไงคุณก็ชนะครับเหมือนผมในวันนี้ครับเพราะว่าผมพยายามแสวงหาว่าคู่ต่อสู้เราจะมาสไตล์ไหนมารูปแบบไหนเงี้ยครับผมก็พยายามอ่านเกมคู่ต่อสู้แล้วก็นำไปพลิกใช้ครับ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคู่ชกไหมครับ ที่เขาดูถูกเราในไฟต์ที่แล้ว
ก็ไม่มีครับสำหรับผมคืออยู่บนเวที เราเป็นคู่ต่อสู้กัน เราคือศัตรูกัน เราคือคู่อาฆาตกัน เราคือทำหน้าที่ของตัวเองครับแต่ลงมาข้างล่าง เราคือพี่น้องกันเราคือเพื่อนเพื่อนกันอย่างกับที่ผมเจอผู้ชกผมมาที่ ในโรงแรมผมทักทายเขาเขาก็เมินหน้าใส่ผมเขาก็ไม่ผมก็บอกไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องสนใจครับเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอครับ
พูดถึงชัยชนะในไฟนี้ในครั้งนี้มันทำให้เรารู้สึก มีความมั่นใจ จะกลับไป ชิงแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวท หรือเปล่าครับ
ผมก็ขอผ่านอีกหลายๆตัวครับก่อนที่จะไปชิงแชมป์ครับ
อืม
นะผมก็ขอตั้งหน้าตั้งตาเก็บชัยชนะ เก็บขั้นบันไดเก็บเก้าอี้แรงกิ้งของผมคืนให้ได้ก่อนผมถึงจะไปชิงแชมป์ได้ครับใช่ครับ
อันนี้ถามนะครับว่าพูดถึงสำหรับโดยส่วนตัวของเราเราคิดว่า
ครับ
คู่ต่อสู้ในไฟหน้าของเราควรจะเป็นใครครับหรือชกกับใครน่าจะสนุกครับ
คู่ต่อสู้ของผมในครั้งหน้า ผมใจจริงผมอยากแก้มือกับฟิลิเป้โลโบครับที่เขาชิงแชมป์ในวันนี้ครับ
นี่กำลังชกอยู่เลยนะ
ใช่ครับ
นี่กำลังมาเจอ
ตามจริงเขาต้องมาเจอกับผมก่อนครับ
อ๋อ
ก่อนที่จะไปชิงแชมป์ครับ ใช่ครับ
ว่าถ้าเกิดโลโบชนะโจนาธานนี่
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตอนเนี้ยเจอถ้าเกิดโปรโมเตอร์จัดให้เจอใครก็ได้ ผมก็เจอกับคนนั้นนะครับ
ครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ฝากบอกถึงแฟนๆมวยที่ติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ผมก็ฝากขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนครับ ที่ติดตามเชียร์และให้กำลังใจผมครับ ผมถ้าเกิดผมไม่ได้แฟนๆชาวไทยให้กำลังใจผมผมก็ไม่มาถึงในจุดนี้ให้ละ ครับ
โอเค
ผมก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยบรรจงบุษราบวรวงศ์ครับที่เป็นกำลังใจที่เป็นครูเป็นทั้งครูเป็นทั้งพ่อให้ผมครับ ผมต้องขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
โอเคครับแสดง